อาคม คาถา ดีแค่ไหน ก็ไม่สู้ สี่คำนี้กับสามของดีกันผี ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ อาคม คาถาดีแค่ไหน ก็ไม่สู้ สี่คำนี้กับสามของดีกันผี เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการเปิดโชค รับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนประเภทไหนที่ผีกลัว วันนี้จะขอยกตัวอย่างคำสอนของหลวงพ่อพุธฐานิโย วิชาอาคม คาถา อาคมขับผี ป้องกันผี นี่อย่าไปเรียน เพียงแต่เรากล่าวคำว่า สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ เท่านั้นแหละ ผีมันได้ยิน มันจะบอกว่า ท่านผู้นี้มาดี ไม่ได้มาร้าย ถ้าขืนเบียดเบียน ท่านผู้นี้ หัวเราจะแตกเจ็ดเสียง ท้าวเวสสุวรรณ หัวหน้าผีได้ประกาศสิทธิ์เอาไว้ว่า ผีตนใดไปเบียดเบียน คนที่มีศีล มีธรรม หัวมันจะแตกเป็นเจ็ดเสียง ผีมันกลัว มันไม่ทำหรอก บางทีไปนอนอยู่ในป่า เพื่อนที่อยู่ข้างๆกัน นี่เขาเรียนวิชาขับผี พอนอนหลับลงไป ท่องแต่มนต์ไล่ผี เขาว่า โอ๊ย นอนไม่ไหวหรอก ทำไมล่ะ ผีมันกวน เออ นอนซะ เดี๋ยวจะทำให้ได้นอน แกก็นอน หลวงพ่อก็ลุกมานั่ง แผ่เมตตาไปรอบๆ เขานอนหลับตลอดคืน พอตื่นเช้าขึ้นมา ถามว่าไปเรียนมนต์มาจากไหน ทำไมขลังพิเศษนัก ไอเราท่องแทบเป็นแทบตาย ไม่ได้อย่างนี้เลย การสวดมนต์พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แผ่เมตตา พรหมวิหารนี่ ผีมันไม่กลัวหรอก แต่มันไม่เป็นศัตรูกับเรา ดีไม่ดีมันช่วยเหลือเราด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาได้บุญจากเรา เขาก็เห็นบุญ เห็นคุณของเรา เขาก็จะมาช่วยเหลือเรา พวกวิญญาณนี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ถ้าเราดีกับเขา เขาก็ดีกับเราเหมือนกัน คำสอนของหลวงพ่อพุธฐานิโย ทีนี้จะขออนุญาตเพิ่มเติม ปกติผีไม่เคยกลัวเราอยู่แล้ว มีแต่รำคาญ หรือไม่อยากเห็น ศีลหรือการคิดดี เจตนาดี ความเมตตาเป็นแค่พื้นฐานที่แสดงออกทางจิตที่ทำให้เขาเกรงใจเราได้ เพราะเขาจะมองเราเป็นมิตร เรื่องแบบนี้ผีเขาดูออก เพราะนามธรรมเหมือนกัน เขาจะเข้าใจได้ดี เพราะเขามองผ่านกายเราไปที่จิต และต่อให้เราเก่งแค่ไหน ก็เข้าถึงเราได้ ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา หรือเคยทำกรรมร่วมกันมา และผีจะเกรงกับพวกที่มีจิตมีฤทธิ์ ทำอะไรทำอะไรที่พิเศษได้จริงๆเท่านั้น เกรงไม่ใช่กลัว แต่ไม่อยากยุ่งด้วย ดังนั้นถ้าไม่มีศีลเป็นทุนเดิม มีสิทธิ์โดนดีได้ทุกคน ไม่เว้นพระหรือฆราวาส แต่ถ้ามีฤทธิ์ด้วย มีเมตตาด้วย ดีจริงด้วย ศีลแค่พื้นฐานสำหรับเรื่องพวกนี้ เขาจะเคารพ นับถือเรา หรืออาจนับถือเป็นเพื่อนได้ ถ้าเห็นว่าเรามีความสามารถพอๆเทียบได้กับเขา เทียบได้ไม่เก่งกว่าเขา เพราะเราจะเร็วสู้เขาไม่ได้ และถ้ามีความสามารถแสดงธรรมได้อีก เขาจะให้เกียรติและเคารพเราด้วย ทีนี้หากใครยังไม่อุ่นใจพอ จะขอเสนอเรื่องผีกลัวจนหัวหด เปิดสามสุดยอดเครื่องรางกันผี เชื่อพกติดตัว ติดตัวเอาไว้ ผีสางนางไม้ หน้าไหน ก็ไม่กล้าลังควาน ความเชื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น อาจทำให้หลายๆคนเกิดความรู้สึกหวาดกลัว โดยเฉพาะเรื่องผีผีสางสาง จึงต้องหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา และอีกอย่างหนึ่งก็คือการบูชาเครื่องรางของขลัง พกติดตัวเพื่อป้องกันเหล่าพูดผีปีศาจมารังควาน โดยเครื่องรางที่นับได้ว่าเป็นสุดยอดของการป้องกันวิญญาณร้ายมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีอยู่สามสิ่งด้วยกันคือ หนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณ ไม่ว่าจะเป็นขนาดบูชา ขนาดหนึ่งร้อย องค์ผ้ายันที่ผ่านการอธิษฐาน จิตปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ ผู้ทรงเวทล้วนมีอำนาจในการปกป้องภูตผีปีศาจได้โดยตรง เนื่องจากคติความเชื่อท้าวเวสสุวรรณคือหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา มีหน้าที่ดูแลปกครองยักษ์และภูตผีปีศาจในสมัยโบราณ มักจะนำยันท้าวเวสสุวรรณมาไหว้บนหัวนอน หรือติดไว้ตามประตูบ้าน เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจมารบกวน ซึ่งได้ผลอย่างยอดเยี่ยมค่ะ สำหรับท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะออกหน่วยวัดไหน ล้วนแต่มีความขลัง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น แต่ที่ได้รับความนิยมในการบูชา เพราะเลื่องลือในประสบการณ์ป้องกันภูตผีปีศาจได้แก่ท้าวเวสสุวรรณที่ออกโดยวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานคร ท้าวเวสสุวรรณวัดสามัคคีธรรม กรุงเทพมหานคร ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่เกลี้ยง วัดบ้านโนนแกด จังหวัดศรีสะเกษ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่ชื่น วัดตาอี ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว วัดเขาแหลม จังหวัดสระแก้ว เป็นต้น สอง มีดหมอเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางอันเข้มขลังที่ใช้ในการกำราบพวกผีปีศาจมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยต้องลงอักขระเลขยันต์ปลุกเสกกำกับเพื่อให้มีอานุภาพ มีดหมอที่เลื่องลือในประสบการณ์ป้องกันภูตผีปีศาจได้ดีคือ มีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี เป็นต้น แต่สำหรับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น เป็นมีดหมอที่หายากและราคาสูง ส่วนมีดหมอของพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆ ในยุคหลังๆ ก็เข้มขลังเช่นกัน ใช้สำหรับป้องกันผี หรือไล่อาถรรพ์ร้ายได้ และในบางรุ่นก็มีมีดหมอขนาดกระทัดรัด สามารถพกติดตัวได้อย่างสะดวก และชิ้นที่สามก็คือ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้นั้นเป็นเครื่องรางที่นิยมตั้งแต่สมัยโบราณ สร้างจากเบี้ยจันทร์ ซึ่งเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่ง ทำการประจุประหลอดเอาไว้ภายใน แล้วปลุกเสกด้วยคาถาอาคม เพื่อให้เกิดอานุภาพ ป้องกันพูดผีปีศาจ แก้อาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำ โดยเบี้ยแก้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากคือ เบี้ยแก้สายวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม ได้แก่ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว และยังมีเบี้ยแก้หลวงปู่รอด วัดนายโรง กรุงเทพมหานคร ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเช่นกันค่ะ เนื่องจากเป็นการสร้างตามตำราโบราณ และมีความละเอียดในทุกขั้นตอน ทำให้เกิดประสบการณ์มากมาย โดยเฉพาะการป้องกันพูดผี และขับไล่ในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สำหรับเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่เจือ หลวงปู่รอด ในยุคต้นนั้น ถือว่าหาได้ยากและราคาค่อนข้างสูง แต่ก็ยังมีเบี้ยแก้ในยุคหลังๆ ซึ่งมีประสบการณ์และเป็นที่นิยมเช่น เบี้ยแก้หลวงพ่อสืบ วัดสิงห์ จังหวัดนครปฐม เบี้ยแก้พระอาจารย์สำราญ วัดสง่างาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เบี้ยแก้หลวงพ่อเสียน วัดมะนาวหวาน จังหวัดอ่างทอง เบี้ยแก้หลวงพ่อทรง วัดศาลาดิน จังหวัดอ่างทอง เบี้ยแก้หลวงพ่อตี วัดหูช้าง จังหวัดนนทบุรี เป็นต้น ซึ่งนับว่าเป็นที่ยอมรับด้านประสบการณ์ และมีอานุภาพกันผีสางได้ดีเช่นเดียวกัน เพราะในอดีตนั้นมีปรากฏการณ์หลายอย่างที่ยังหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ คนโบราณจึงมีความเชื่อเรื่องของพูดผีปีศาจสิ่งลี้ลับ เครื่องรางกันผี จึงเปรียบเหมือนเครื่องรางที่พวกเขาพกติดตัวไว้ เพื่อความอุ่นใจ สร้างความมั่นใจ ทำให้กล้าเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างเข้มแข็ง เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองค่ะ กระทั่งในปัจจุบัน แม้ว่าเราจะมีคำตอบกับสิ่งที่เคยเป็นเรื่องลี้ลับในอดีต แต่ก็ยังมีหลายคนที่เชื่อเรื่องของเครื่องรางเหล่านี้ และพวกเขาก็พกติดตัวไว้เพื่อความสบายใจเช่นกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ